สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นำรถเข้าใหม่มาให้ชมกันอีกเช่นเคยแอบกระซิบนิดนึงนะคะคันนี้เป็นสภาพรถก่อนทำสปานั่นเอง ใครที่สนใจคันนี้นะคะกับ TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium นะคะรถปี 2021 ค่ะพี่ๆค่ะกับค่าตัวเพียงแค่ 969,000 มีซันรูฟมาให้พร้อมเลยนะคะ ใครที่สนใจความหรูหรา Luxury Car คันนี้ห้ามพลาด ยกหูหาน้องบีนได้เลยค่ะ 0931321903 นะคะ 0931321903 เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมทักมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องบีนจะพามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2021 เนาะโฉมหน้าจะเป็นแบบใหม่และจะใหม่กว่านี้ก็จะเป็นโฉมปี 2025 นะพี่ๆเนาะใครที่ชอบความหรูหรา Luxury Car รถสไตล์ผู้บริหารนะคะ Camry คือตอบโจทย์มากๆนะ ตอนนี้ที่ร้านของน้องบีนมีสีดำกับสีขาวนะคะ สีดำจะเป็นตัวไฮบริดสีขาวจะเป็นน้ำมันล้วนเนาะ ชอบแบบไหนพี่ๆก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ detail body ตัวรถบอกเลยว่าค่อนข้างแน่นช่วงล่างหนานะคะใครที่ชอบความแบบ safety นะคะนี้ตอบโจทย์มากๆเลยจริงๆนะคะ เหมาะแก่การจะเป็นรถผู้บริหารหรือจะเป็นรถครอบครัวก็ได้นะคะ ถ้าอยากดูในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติม หรือจุดไหนนะคะที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์น้องบีนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องบีนจะส่งในส่วนของรูปภาพและรายละเอียดเพิ่มเติมให้ อยากรู้ในส่วนของค่างวดนะคะ วางดาวน์ประมาณนี้ผ่อนประมาณไหน หรืออยากฟรีดาวน์จัดเต็มนะคะ ก็นะคะสามารถทักไลน์มาให้น้องบินคำนวณให้ได้เลยนะคะเดี๋ยวมาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าด้านหน้าเป็นดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะพี่ๆคะมีในส่วนของไฟ guide lighting ให้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อย ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ marking sensor ด้านหน้าจะมีมาให้ 2 จุดเลยนะคะ จะอยู่แก้มซ้ายกับแก้มขวานั่นเองค่ะ ในส่วนของ layer นะคะ หรือ กระจังด้านหน้านะคะ จะแต่งคาดโครเมียมเรียบร้อยด้านล่างนะคะ จะแต่งเป็นสีเทามานะพี่ๆนะ นี่สัญลักษณ์นะคะโตโยต้าสีฟ้าแสดงว่าคันนี้เป็นรถไฮบริดนั่นเองนะคะพี่ๆคะอันนี้น้องบินขอแจ้งก่อนนะ เป็นรถสภาพก่อนทำสปานะคะพี่ๆคะ อาจจะยังไม่ได้ดูเลอะนิดนึงนะคะ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดยังไม่ได้ฟอกเบาะอะไรนะพี่ๆนะอันในส่วนของยางกันบ้างค่ะพี่ๆคะคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นเรียบร้อยนะคะยางปี 2024 ค่ะพี่ๆคะร่องลึกดอกชัดใช้งานได้เลยยาวๆนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะคันนี้ แม็กแท้เดิมโรงงานนะพี่ๆนะของแท้ของเดิมเลยนะคะ ในส่วนของขอบนะคะอยู่ที่ 17 นั่นเองค่ะ นี่นะคะมาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดมีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ ในส่วนของ กระจกนะคะจะแต่งคาดโครเมียมนะคะ คาดคิ้วมาให้เลยทั้ง 4 บานนะคะ มือจับคันนี้ได้ smart keyless เรียบร้อยนะคะ มือจับโครเมียมเช่นกัน ระบบ auto alarm มีมาให้นะคะ สัญลักษณ์มอกมีมาให้กระจกแท้เดิมทั้งคันค่ะพี่ๆมาดูในส่วนของภายในตัวรถกันสักหน่อยนะคะ เริ่มกันที่แผงประตูเลยดีกว่า แผงประตูจะดีไซน์สีเทาตัดสลับสีเบจนะคะพี่ๆค่ะกระจกจะปรับออโต้ไฟฟ้าทั้งคันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของระบบเซตเบาะให้ด้วยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ step 1 step 2เนาะหรือถ้าพี่ๆต้องการที่จะเซตเบาะเองก็สามารถเซตได้ เพราะคันนี้ เขาจะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆขาทั้งสองฝั่งเลยคู่หน้าคือปรับไฟฟ้า อันนี้เบาะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะพี่ๆนะไม่ต้องตกใจไป ในส่วนของเบาะนะคะ ระบายอากาศได้ดีเป็นเบาะสีเบจดีไซน์นะคะ จะเป็นโทนสีเบจทั้งคันเลย อ่ะ ดูในส่วนของนี่อันนี้นะคะไว้ปรับลมนะคะ นี่ได้เลยนะคะ ปุ่มโหมดนะคะปุ่ม EV ก็คือปุ่มใช้ไฮบริดนะพี่เนาะใช้ระบบไฮบริดนะคะ Parking sensor parking นะคะ ปุ่ม parking ก็คือเบรกมือนั่นเองนะคะ จะเป็นไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะพี่ๆนะ อ่ะนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะคะ control ตรงกลางคือดีไซน์แบบสี silver เลย นะคะ ดีไซน์เป็นสี silver เรียบร้อยเลยค่ะพี่ๆค่ะ กุญแจมีมาให้ 2 ดอกครบๆนะพี่ๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ wireless charge นะคะพี่ๆก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้แบบไร้สายนั่นเองนะคะ power outlet นะคะมีมาให้ นะคะ ช่องเสียบ USB มีมาให้ และคันนี้ค่ะพี่ๆขาแอร์นะคะ จะเป็น 3 โซนเลยด้วยกันนี่ นะคะรถสแมนแตนมากพี่ๆจ๋าขอสับวัยรุ่นหน่อยนะคะนี่แอร์3โซนคือปรับระดับปรับอุณหภูมิแยกได้เลยนะคะ หน้าจอแบบ touch screen ใหญ่ขึ้นนะคะเป็นในส่วนของลำโพง JBL นั่นเองนะคะ ตรงนี้ใส่แผ่น CD ได้นะคะ โอ้ยเลิศนะได้ JBL ด้วยนะคะพี่ๆขา control นะคะด้านหน้าก็คือดีไซน์สีเทาเลย นะคะ แต่งในส่วนของไฟ ambient light มาให้ตกแต่งลายไม้เป็นไม้แบบความหรูหรา luxury car ไม้ออกแนวแบบโทน silver อะไรแบบนี้นะพี่ๆนะ ตรงนี้เป็นวัสดุsoft touch นะคะพี่ๆขาก็นิ่มมือเนาะ นี่นะคะ พวงมาลัยกันบ้างค่ะพวงมาลัยแบบ multifunction เต็มระบบมีมาให้เลยนะพี่นะเต็มระบบ paddle shift ก็คือมีมาพร้อมนะคะนี่ตรงนี้จะมีในส่วนของ <coughs> เวลารถเราอะถลายออกนอกเลนอะไรแบบเนี้ยเขาจะมีในส่วนของระบบตรงนี้เนาะก็คือหัก กลับมาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบ safety ที่มีมาให้ ตรงนี้ก็ไว้ใส่ของกระจุกกระจิกได้นะคะ ปุ่มโฮปุ่มอะไร ปุ่ม push start ปุ่ม push start นะคะพี่ๆขานี่อ่ะ <coughs> ด้านบนนะคะพี่ๆขาในส่วนของไฟเป็น LED เนาะพี่ๆเนาะตรงนี้ก็ไว้ปรับนะคะ ในส่วนของซันรูฟนั่นเองค่ะพี่ๆขา <coughs> ขออภัยนะคะน้องบินไม่สบายนิดหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ นี่ซันรูฟนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบอกเลยใหญ่มาก มีท้องฟ้าเป็นของตัวเองนะคะ กระจก นะคะบังแดดนะพี่นะมีกระจกมีไฟส่องสว่างมาให้ ทั้งฝั่งคนขับคนนั่งข้างเลยนะคะใครสนใจคันนี้รีบจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก่อนได้เลยจองมา3ใบเทาเท่านั้นค่ะดูในส่วนของอาร์ค ประตูสักนิดหนึ่ง นี่เลยนะคะ นี่อากลมคมชัดสวยๆเลยค่ะพี่ขาขอบยางสภาพสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดคดงอบิดเบี้ยวเลยนะคะในส่วนของน็อตค่ะเฉดสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะน็อตไม่เคยผ่านการขยับมานะคะสัญลักษณ์มอกยังอยู่จ้ะพี่ๆจ๋านี่กันลายนะคะแคมรี่แท้ๆเลยนะคะมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง นะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้รู้สึกว่าด้านหลังน้ำจะท่วมนิดหนึ่งนะคะพี่ๆขาในส่วนของบ้านท้ายกันก่อนนะด้านท้ายนะคะก็จะมีในส่วนของ marking sensor ด้านหลังนะคะ4จุดเลยด้วยกันนะคะสัญลักษณ์ไฮบริดมีมาให้เรียบร้อยคาดท้ายนะคะมีคำว่า แคมรี่มาให้นะคะในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าก็เช่นเคยอย่างที่น้องวินบอกถ้าเป็นตัวสีฟ้าก็คือจะเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะคะกล้องหลังมีมาให้ครับ นี่ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะพี่ๆขาถือว่ากว้างนะคะสามารถใส่ถุงก๊อฟได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องนะคะไว้ใส่แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ด้านล่างล่ะนะคะบล็อกแม่แรงเครื่องมือมีประแจมีมาให้พร้อมนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของช่องนะคะ ที่เชื่อมต่อทะลุกับห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ นี่ เป็นยังไงนะคะกระจกหลังล่ะกระจกหลังมาพร้อมละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาดนะคะไฟเบรกดวงที่3มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะกระจกแท้เดิมโรงงานสัญลักษณ์มอกยังอยู่ค่ะพี่ๆค่ะนี่นะคะสวยๆแท้ๆเดิมๆจริงๆนะคะบอดี้เดิมโครงสร้างครบ นะคะคันนี้ถ้าฟรีดาวน์เลยเนี่ยมันจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 16,000 17,000 นะ 16,000 17,000 นะพี่ๆนะ นี่เลยฝ้าเพดานสวยๆนะคะมี layer เป็น curve เป็นคลื่นอะไรแบบนี้นะคะพี่ขามาดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างด้านหลังมีเบาะนะคะหัวหมอน3ใบมีมาให้เรียบร้อยเลยพนักพิงมือมีมาให้เหมือนด้านหลังที่น้องบินเปิดไปเมื่อกี้นะพี่นะที่ว่ามีส่วนในส่วนของช่องนะคะที่เชื่อมต่อกับห้องเก็บสัมภาระก็คือจุดนี้นั่นเองเราสามารถเปิดได้นะพี่ๆนะนี่เลยมันจะเป็นนะคะช่องทะลุไปเลย และนี่นะคะก็ ไว้สำหรับปรับนะคะพี่ๆขาปรับเบาะได้เบาะด้านหลังปรับได้นะคะตัวนี้นะตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยสตาร์ทนี่เลยนะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆขาขออภัยจริงๆนะคะขออภัยในความ นี่เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ นี่นะคะพี่ๆขา เบาะปรับไฟฟ้านะถ้าต้องการเอนนะคะพี่ๆก็ปรับได้เลย ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่าคะพี่ๆขาท็อปสุดหัวตารางเลยนะคันนี้นะคะ นี่นะคะสังเกตตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่เลยนะคะนี่นะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะพี่ขาเบาะด้านหลังปรับไฟฟ้าน่าเล่นมากนะคะตรงนี้เปิดออกมาปุ๊บก็จะมีในส่วนของช่องนะคะไว้ใส่แก้วน้ำให้ถึง2ใบเลยด้วยกันน่าใช้เป็นพนักพิงมือก็ได้นะคะแล้วก็ สตาร์ทเครื่องอะรู้สึกสตาร์ทเครื่องเอ้ยขออภัยพี่ๆจ๋าเวลาเราสตาร์ทรถนะคะพี่ๆอันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของไว้นะคะ บังคับ control ในส่วนของ ม่านอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ม่านบังแดดมีให้นะ อันนี้นะคะสองฝั่งเลยแต่ยังเป็นในส่วนของระบบ manual อยู่นะคะ ด้าน กระจกด้านหลังเนาะแต่ในส่วนของกระจกหลังสุดตรงนี้นะคะ ก็สามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะพี่ๆค่ะอ่ะ นี่นะนี่เลยเป็นยังไงบ้างคะพี่ๆคะกับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium คันนี้นะคะหากใครสนใจนะคะ อยากดูในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติมบอกเลย detail คันนี้ยังเหลืออีกเยอะมากนะคะ ใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักหาน้องบินได้ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ 0931321903 นะคะ 0931321903 บอกเลยคลิปนี้อธิบายตัวรถยังไม่หมดเลยจ้ะพี่ๆจ๋าสนใจทักมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้องบินด้วยเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ น้องบินจะมารีวิวอะไรให้ชมอีกนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ลาไปก่อนนะ